สวัสดีค่ะ พบกับพี่แป๋วและไชยบัญดิษฐ์ฟาร์มบางแก้ว ฟาร์มที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วเกรดประกวดในจังหวัดสงขลา ค่ะ หลังจากที่พี่แป๋วทำคลิปน้องหมาคลอดลูกไปแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆดีมาก วันนี้พี่แป๋วจะมาทำคลิปชมความน่ารักของน้องหมาที่คลอดตอนนี้อายุเขา 8 วันแล้วนะคะ เรามาดูความน่ารักของเขากันเลยค่ะ นี่นะคะ คือน้องหมาอายุ 8 วันนะคะ น้องหมาตอนอายุ 8 วันเขาก็จะเริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ดื่มนมแม่ได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาจะเลย 7 วันอันตรายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสรุปว่า เขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะ น้องหมาเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาอ่อนแอก็คือตอนคลอดถ้าเขาไม่สมบูรณ์เขาก็จะตายเลยนะคะ แต่ตอนนี้ของพี่แป๋วก็คือ 8 วัน แสดงว่าเขาแข็งแรงดีแล้วค่ะ พร้อมที่จะเติบโตเป็นน้องหมาที่น่ารักนะคะ แล้วก็ซุกซนต่อไป เดี๋ยวพี่แป๋วจะ เอาน้องหมามาให้ดูนะคะ นี่ไง น้องหมาอายุ 8 วันค่ะ จะสังเกตได้ว่าน้องยังไม่ลืมตานะคะ น้องหมาเขาจะลืมตาตอนอายุประมาณ 14-15 วันนะคะ เขาจะลืมตาแต่ตอนนี้ตาเขายังไม่ลืมนะคะ แล้วสังเกตดูดีๆค่ะว่าเล็บของเขาเริ่มยาว เล็บของเขาเริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะ ขนเขาก็จะนิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวเขาก็จะอ้วนกลมนะคะ เขาก็จะน่ารักมากขึ้นนะคะ นี่ หลับปุ๋ยเลยค่ะ ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ 8 วันเขาก็จะดื่มนมแม่มากขึ้นนะคะ นมแม่ยังเป็นอาหารหลักของเขานะคะ เขายังไม่ทานอย่างอื่นนะคะ ทานนมแม่อย่างเดียวก่อนนะคะ เล็บของเขามีความคมแล้วก็ยาวมากขึ้นนะคะ ตอนเขาดูดนมเนี่ยค่ะ แม่เขาอาจจะเจ็บได้นะคะเล็บของเขาเล็กๆนะคะ นะคะ เดี๋ยวเอาไปเก็บนิดนึงนะคะ สังเกตข้อของพี่แป๋วนะคะ ข้อของพี่แป๋วจะทำเป็นบล็อกนะคะ ที่นอนของน้องหมานะคะ จะทำเป็นบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะปูด้วยกระสอบป่านนะคะ เพื่ออะไร เพื่อ ให้เขาให้ความอบอุ่นกับเขานะคะ แล้วก็ขาเขาจะไม่ไปติดที่ร่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าคอกน้องหมาจะเป็นร่องนะคะ แล้วก็เพื่อทำบล็อกแบบนี้ก็คือกันเขาคลานไปฝั่งนี้นะคะ เพื่อให้แม่เขาได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ วันนี้นะคะพี่แป๋วก็ได้ให้เพื่อนๆชมคลิปความน่ารักของน้องหมาอายุ 8 วันกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสักประมาณ 15 วันตอนน้องลืมตาพี่แป๋วจะมาทำคลิปนะคะ ดูความน่ารักแล้วก็พัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้พี่แป๋วและไชยบัญดิษฐ์ ฟาร์มบางแก้ว ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของพี่แป๋วเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แป๋วต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้พี่แป๋วแล้วก็น้องหมาน่ารักน่ารักขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย